เจาะลึกปฏิบัติการบุกทลายบ่อนกลางกรุงหลายจุดสะเทือนถึงวงการสีกากีผู้ดูแลพื้นที่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับนโยบายปราบบ่อนให้ตำรวจทุกนายเร่งทำงานเรียกคืนศรัทธาจากประชาชน
มีความเต็มใจ มีความพร้อมใจที่จะรับ การเปลี่ยนแปลง
มหาเถรสมาคมไม่พิจารณากรณีปาราชิกของพระธรรมชโย
ระเบียบวาระที่
ชี้วินัยสงฆ์ถ้าจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าที่มีมติแล้วต้องฟ้องร้องใหม่
ทาง สำนักงานเลขาธิการมหาสมาคม จัดถวายที่ประชุม
ไทยพาณิชย์ตกลงคืนเงิน 1,500 ล้านบาทให้สจล.ชดเชยความเสียหายคดียักยอกทรัพย์ กระชากหน้ากากเบื้องหลังเพชฌฆาต IS สังหารตัวประกันชาวตะวันตกและญี่ปุ่น โปรเมเอริยาจุฑานุกาลรั้งอันดับ 3 ร่วมกอล์ฟ Honda LPGA ทัวร์ 2015 2 วันตามหลังผู้นำ 5 สโตรก
สวัสดีค่ะ ข่าวค่ำวันนี้อยู่กับดิฉันอรการจิวเกียรติค่ะ
สวัสดีครับ และอยู่กับผมสุทธิวัฒน์ หงษ์ภูมิพัฒน์ครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำครบครับจอจากสำนักข่าวไทย ประจำวันศุกร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 ครับ
ค่ะ
บ่อนพนันในเมืองไทยกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งครับ เมื่อทหารเดินหน้าจับบ่อนต่างๆ ซึ่งมีหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยส่วนใหญ่นั้นเป็นบ่อนวิ่งครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งบ่อนวิ่งเนี่ยนะคะก็คือบ่อนที่มีการไปเช่าพื้นที่
ครับ
หรือว่าไปเปิดพื้นที่นะคะ ให้มีการเล่นการพนันแบบง่ายๆนะคะอย่างเช่นไฮโลกำทัวชิงช้า
ครับ
หรือว่าม้าหมุนก็ตามนะคะซึ่งการพนันแบบนี้ก็จะเป็นประเภทที่เร้าใจ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้เงินง่ายด้วยนะคะ รวมทั้งเจ้ามือค่ะ ไปเปิดโต๊ะนะคะ ตามแหล่งต่างๆ เป็นการชั่วคราวนะคะ
ครับ
แต่ก็จะเวียนหมุนเวียนกันไปตามที่ต่างๆ ซึ่งก็ทำให้ยากมากเลยต่อการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ซึ่งวันนี้เราจะพาไปติดตามกรณีทหารตำรวจบุกทลายบ่อนการพนันกลางกรุงถึง 3 แห่งในคืนเดียวครับ
ค่ะ
ทำให้นายตำรวจที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับโรงพักจนถึงระดับผู้บังคับการถูกย้ายด่วนไปช่วยราชการทันทีบ่อนแต่ละแห่งลักลอบเปิดมานานแค่ไหนตรวจสอบกับคุณเอกชัยพดุงเกียรติผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยครับ
ครับและขณะนี้ผมอยู่ในซอยพหลโยธิน 50 นะครับ อาคารพาณิชย์ที่อยู่ด้านหลังผมนี่คือที่ตั้งของบ่อนการพนัน ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทหารได้สนธิกำลังเข้าจับกลุ่มนักพนันได้ถึง 24 คน ชาวบ้านแถวนี้บอกนะครับว่าบ่อนการพนันแห่งนี้ลักลอบเปิดให้นักพนันเข้าไปใช้บริการมาแล้วเกือบ 2 สัปดาห์ครับ
ทีมข่าวสำนักข่าวไทยลงพื้นที่สำรวจบ่อนแห่งแรกที่ถูกจับกุมในซอยพหลโยธิน 50 เป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นครึ่งเพิ่งปรับปรุงใหม่ ด้านหน้ามีประตูม้วนปิดล็อกไม่มีร่องรอยการเปิดใช้งานมานาน มีการติดกล้องวงจรปิดหลายตัวเพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวภายนอก นักพนันสามารถเข้าไปเล่นพนันจากทางเข้าด้านหลังติดกับโต๊ะสนุกเกอร์ เมื่อคืนที่ผ่านมาบ่อนแห่งนี้ถูกทหารนำกำลังเข้าจับกุมนักพนัน 24 คน เป็นชาย 8 หญิง 16 คน ไพ่ 55 สำรับ ชิปแลกเงินสด โต๊ะเก้าอี้ และเงินสดกว่า 1,000 บาท ชาวบ้านบอกว่าบ่อนแห่งนี้ย้ายมาเปิดได้ประมาณ 2 สัปดาห์ หลายคนรู้แต่ไม่อยากหาเรื่องยุ่งยากใส่ตัว นักพนันที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง และไม่ใช่คนพื้นที่
บ้านงงไหมเมื่อคืนมา
บ่อนเปิดตลอดทั้งคืน และจะคึกคักช่วงบ่ายๆ
ประมาณสักกี่เดือนกี่สัปดาห์
แต่ที่เขาปรับปรุงใหม่ ประมาณถึงครึ่งเดือนนะมั้ง
ครึ่งเดือนรู้ว่าเป็นบ่อน
ที่เขาปรับปรุงใหม่
อ๋อปรับปรุงใหม่แล้วมีคนที่เป็นลูกค้าเราต้องไปส่งที่โต๊ะสนุกตรงบ่อนนั้นมีเยอะไหมมีบ่อยไหม
ก็มีคนแก่ผู้หญิง
คนแก่ผู้หญิงดูผิดสังเกต ไปโต๊ะสนุกคนแก่ผู้หญิงไม่น่าจะเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ <laughs>
แล้วเขาจะออกเวลาออกกี่โมงอ่ะเขามากี่โมง
ออกเรื่อยๆครับ ไปไปออกออกเข้าเข้าออก
ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
ส่วนบ่อนที่ 2 ที่ถูกจับกุมพบเป็นอาคารชั้นเดียวข้างโต๊ะสนุกเกอร์ในซอยลาดพร้าว 128 วันนี้ประตูอาคารปิดล็อกไม่มีคนอาศัยอยู่ ขณะที่โต๊ะสนุกเกอร์ยังเปิดให้บริการตามปกติ ชาวบ้านละแวกนี้บอกว่าบ่อนนี้เพิ่งลักลอบเปิดได้เพียง 3 วัน การจับกุมเมื่อคืนนี้แม้จะจับกุมนักพนันได้เพียง1คน แต่พบของกลางคือไพ่มากถึง 90 สำรับ โต๊ะบาคาร่า เงินสดกว่า 58,000 บาท ส่วนนักพนันที่เหลืออีกกว่า 20 คน อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปได้ ขณะที่บ่อนสุดท้ายมีการดัดแปลงบ้านพักอาศัยในซอยนวลจันทร์ 16 เปิดเป็นบ่อนไพ่ป๊อก 89 รวบนักพนันได้ 10 คน เป็นชาย 2 หญิง 8 คน ไพ่ 2 สำรับเงินสดอีก 2,400 บาท หลังการจับกุมไม่กี่ชั่วโมงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเซ็นคำสั่งย้ายด่วนพลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 และพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมือง ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 ไปปฏิบัติราชการที่สปกตลทันทีขณะที่ระดับสน.มีการโยกย้าย 5 เสือของสน.บางเขน และสน.โคกครามไปช่วยราชการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าบ่อนการพนันในกรุงเทพยังมีอีกมาก การจับกุมทำได้ยาก เพราะบ่อนมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิม ยากต่อการเข้าถึง อีกทั้งเจ้าหน้าที่รัฐบางคนก็มีส่วนอำนวยความสะดวกให้มีการเปิดบ่อน ดังนั้นวิธีการควบคุมบ่อนที่ง่าย คือการอนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมาย
กรณีจับบ่อน ทหารเข้าไปจับ ตำรวจรู้ไหมรู้แต่ว่าเราทำอย่างทหารไม่ได้ ถ้าเราบุก เข้าไปพังเข้าไปไม่เจออะไร ไปศาล ถูกฟ้องแต่ทหารเข้าไป ใช้พรบกฎอัยการศึกเขาสามารถทำได้ทุกอย่างผมไม่ได้ปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับแต่ตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบเยอะแยะไปหมดแต่เพียงว่าเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยเป็นนโยบายสำคัญ นะครับ ถ้าจะให้ดีแล้วเปิดบ่อนเสรีไปเลยจะได้เลิกกันไป
นับตั้งแต่คสช.ทำการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วหนึ่งในนโยบายสำคัญคือการกวดขันจับกุมแหล่งอบายมุขและบ่อนการพนันแต่ยังคงพบการลักลอบเปิดบ่อนการพนันอย่างไม่กลัวกฎหมายนำไปสู่การจับกุมบ่อนการพนันขนาดใหญ่หลายแห่งในเขตกรุงเทพมหานครมากถึง 11 แห่งและจังหวัดต่างๆทั่วประเทศอีก 14 แห่งรวมไปถึงบ่อนอมตะนิรันดร์การอย่างบ่อนเตาปูนที่ล่าสุดทหารนำกำลังเข้าตรวจค้นอีกครั้งในวันนี้ เอกชัย พดุงเกียรติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ยังคงอยู่ที่เรื่องการทลายบ่อนการพนันนะคะ ซึ่งทหารและตำรวจได้จู่โจมชุมชนเตาปูนค่ะ หลังข้อมูลพบว่ามีการลักลอบเล่นพนัน ซึ่งจากการตรวจนะคะ ก็พบว่ามีเอกสารยืนยันว่ายังมีการเล่นพนันล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่าไงเจออะไรแล้วเนี่ย เจออะไร มีทุกอย่างเหรอเอาดูดิ หาทางเปิดประตูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงหาทางเปิดประตูก่อนเดี๋ยวพยายามนิ่งครับพี่
และนี่ก็เป็นสภาพความโกลาหลนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารสังกัดกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ พร้อมตำรวจสน.เตาปูน และเจ้าหน้าที่เขตบางซื่อ บุกเข้าไปตรวจค้นชุมชนย่านเตาปูนค่ะ หลังพบข้อมูลว่ายังมีการลักลอบเล่นการพนัน ปรากฏว่าบ้านหลายหลังไม่ให้ความร่วมมือเปิดประตูให้ตรวจค้นนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารจึงต้องใช้ทั้งเครื่องตัดไฟ ตัดเหล็ก และค้อนปอนพังประตูเหล็กเข้าไปค่ะสำหรับบ้านหลังที่ไม่ยินยอมให้ตรวจค้นแต่โดยดีเจ้าหน้าที่ได้สุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด เบื้องต้นก็พบว่ามีปัสสาวะสีม่วง จึงถูกควบคุมตัวจนเกิดการปะทะคารมและต่อสู้กับชาวบ้านละแวกใกล้เคียง การตรวจค้นครั้งนี้นะคะ สามารถยึดโต๊ะบาคาร่าได้จำนวนมากสำรับไพ่และอุปกรณ์การเล่นการพนัน สมุดโพยจดบันทึกการเล่นพนันของเมื่อวานนี้รวมทั้งพบประกาศรับจำนำทองคำเปลี่ยนเป็นเงินสดในการเล่นการพนัน และอุปกรณ์การเสพยา อาวุธปืนหลายขนาดนะคะ พร้อมเครื่องกระสุนปืนค่ะ พันเอกบุรินทร์ทองประภัยฝ่ายปฏิบัติการคณะทำงานพิเศษ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ เผยว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้ นอกจากจะพบห้องโถงเดิม ที่เคยเป็นพื้นที่เปิดบ่อนแล้วนะคะ ลึกเข้าไปในชุมชนค่ะ ก็ยังก่อสร้างอาคารไม่เสร็จ ภายในเนี่ยมีอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งคาดการณ์ว่าใช้ในการเล่นการพนัน และเตรียมเปิดให้เล่นการพนันอีกครั้ง ด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายข้าราชการตำรวจ ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยให้ความสำคัญนะคะและปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในการปราบปรามอบายมุขสิ่งผิดกฎหมาย การจับกุมบ่อนการพนัน การค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าว และการค้าประเวณี โดยยอมรับว่าที่ผ่านมาค่ะตำรวจไม่ได้รับความเชื่อถือศรัทธาเป็นเพราะการกระทำของตำรวจเอง ซึ่งเรื่องนี้นะคะผู้บัญชาการก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วย แต่หากไม่สามารถทำได้ก็จะก้าวไปสู่การปฏิรูปตำรวจ เพื่อเรียกศรัทธาคืนมาค่ะ
ส่วนคดีลักทรัพย์สจล.ธนาคารไทยพาณิชย์ให้เงิน 1,500 ล้านบาทแก่สจล.เพื่อประกันเต็มจำนวนความเสียหายจากการถูกลักทรัพย์ครับซึ่งพนักงานของธนาคารมีส่วนเกี่ยวข้องฟื้นความสัมพันธ์ที่เคยพิพาทในช่วงที่ผ่านมาติดตามได้จากรายงานคุณพีรพลอนุตตรโสตผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยครับ
ในส่วนของสถาบันก็ขอขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ ที่ได้ ให้ความ รับผิดชอบนะครับ แสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงสปิริตของธนาคารที่ได้ดูแลลูกค้านะครับ อันนี้เราก็ในฐานะลูกค้า ก็มีความ พอใจในสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการนะครับ แล้วก็
ธนาคารไทยพาณิชย์ตกลงให้เงิน 1,500 ล้านบาทแก่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.เพื่อแสดงความรับผิดชอบที่มีอดีตพนักงานธนาคารพัวพันขบวนการลักทรัพย์เงินคงคลังของสถาบันไปอย่างต่อเนื่องในช่วงปี 2554 ถึง 2557
ไอ้เงิน 1,500 ล้านนั้นไม่ใช่ว่าเป็นการที่ ซื้อจ่ายไปแล้วแล้วก็เป็นการเหมือนกับ ปิดเรื่องไม่ใช่เราเอาไปเป็นเหมือนกับเป็นประกันความเสียหายไว้ให้สบายใจแต่จริงๆเมื่อกระบวนการไล่ไปว่าเสียหายที่เท่าไหร่น้อยจากนี้ส่วนต่างทั้งหมดคืนกับแบงค์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเป็นจ่าย 1,500 ล้านเท่านั้นแล้วก็จบเรื่องเรา
โดยมีเงื่อนไขที่สำคัญอีกข้อคืองดให้ข่าวต่อจากนี้ไปผู้ให้ข่าวสารจะต้องเป็นตำรวจหรืออัยการเท่านั้น
กระบวนการที่จะไล่เงิน
ตัวเลข 1,500 ล้านมาจากเงินต้นฝากที่หายไปกว่า 1,300 ล้านบาทรวมกับดอกเบี้ยซึ่งน้อยกว่าที่ประเมินไว้ช่วงแรกเพราะพบผู้ต้องหาหมุนเงินรวมหลายร้อยล้านบาทกลับเข้ามาให้สถาบันใช้เพื่อไม่ให้มีใครพบพิรุธ แม้เงินหายจะไม่กระทบการบริหารปัจจุบันแต่ก็ดับฝันโครงการลงทุนใหม่ในอนาคตจนคนสจล.เสียขวัญ 23 ธันวาคม 57 วันแรกที่เป็นข่าวธนาคารไทยพาณิชย์ออกแถลงการทันทีระบุว่าอดีตผู้จัดการธนาคารที่ถูกจับพ้นสภาพพนักงานไปปีกว่าแล้ว จากนั้นก็ไม่มีคำชี้แจงใดๆตามมาอีกเกือบเดือนจนกระทั่ง 20 มกราคม 58 คนสจล.จึงรวมตัวกันไปสอบถามท่าทีถึงสำนักงานใหญ่ และได้รับคำตอบที่ยิ่งทวีความสงสัยว่าธนาคารจะรับผิดชอบหรือไม่ ถัดไป 2 วัน 22 มกราคม ผู้บริหารสจล.ขู่ยุติธุรกรรมกับไทยพาณิชย์เนื่องจากธนาคารยังไม่ส่งมอบหลักฐานหลายฉบับให้ตำรวจเกรงว่าคดีจะสะดุด และสถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้น 15 วันถัดมา 6 กุมภาพันธ์ ผู้บริหารสจล.เดินทางไปปิดบัญชีด้วยตนเองซ้ำด้วยเหตุเพลิงไหม้สำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์ในคืนวันรุ่งขึ้นที่ทำให้สังคมอดคิดโยงไม่ได้
ก็ได้ติดตามข่าวแล้วคิดว่าก็เป็นส่วนที่ดีถ้าหากว่า หลักฐาน ที่เกี่ยวข้องไม่ได้ถูกเพลิงไหม้ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ ในการที่จะตรวจสอบรูปคดีกันต่อไป
ภาพที่น่าตกใจกระตุ้นให้ผู้บริหารสูงสุดของสองสถาบันหารือกันในทางลับ สั่งให้สองฝ่ายหันหน้าเข้าหากัน จนตกลงกัน และแถลงข่าวในวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ ว่าไทยพาณิชย์จะเร่งส่งหลักฐานให้ครบโดยเร็ว ก่อนที่จะพัฒนาสู่การแสดงความรับผิดชอบที่เป็นรูปธรรมในวันนี้ ส่งผลให้สจล.ไม่จำเป็นต้องดำเนินคดีทางแพ่งกับธนาคาร จบกรณีพิพาทสองสถาบันเก่าแก่ไม่ให้บานปลาย
เงินที่ธนาคารมอบกลับมาเนี่ยนะครับ เราได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจได้รับน้ำใจจาก ธนาคารนะครับเป็นเหตุให้เราเองก็เลยแสดงน้ำใจด้วยการเปิดบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับไม่ใช่ว่าเป็นข้อบีบบังคับมาจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับขอเรียนให้ทราบข้อเท็จจริงตามนี้
สองฝ่ายยืนยันว่าแม้จบเรื่องตัวเงิน
ก็อยากจะให้
แต่คดีความต้องถึงที่สุด ซึ่งวันนี้มีความคืบหน้าจากตำรวจว่าการพิสูจน์ลายเซ็นเบิกถอนเงินโดยทุจริตกว่า 300 ลายเซ็นของผู้มีอำนาจลงนาม 5 คน พบทั้งการปลอมลายเซ็นและการเซ็นจริง ซึ่งอยู่ระหว่างคัดแยกว่านำไปใช้อย่างไรถูกต้องหรือไม่ ขณะเดียวกันยังเดินหน้าหาแหล่งซุกซ่อนยักย้ายเงินของผู้ต้องหา 3 รายล่าสุดด้วย การที่ธนาคารไทยพาณิชย์ยอมจ่ายเงินให้กับสจล. 1,500 ล้านบาทในครั้งนี้ ถือเป็นการช่วยยุติปัญหาที่เกิดขึ้นจากการถูกลักทรัพย์ได้ทุกบาททุกสตางค์และทำให้การบริหารงานของสถาบันแห่งนี้ สามารถกลับมาสู่ภาวะใกล้เคียงปกติได้อีกครั้ง แต่สิ่งที่ยังยุติไม่ได้ คือการแก้ปัญหาการบริหารงานของทั้งสองหน่วยงาน การดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด รวมทั้งการติดตามหาผู้บงการซึ่งอาจกำลังลอยนวล พีรพล อนุตรโสต สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ค่ะและนอกจากคดีสจล.แล้วนะคะ วันนี้ก็ยังมีความคืบหน้าในอีกหลายเรื่องนะคะ รวมทั้งการประชุมมหาเถรสมาคม
ครับ
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการประชุมในวาระปกติ แล้วก็ไม่ได้มีการหยิบยกกรณีของพระธรรมชโยขึ้นมาหารือแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
ช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันค่ะ